สวัสดีครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้มาต่อต่างชาติเบื้องเรื่องไหนครับ
อะไรคายอ้อไหมลูก
คายอ้อนี่รอบจังม่วงครับ
นี่ละรอบนี่ละ
อ่าสิบโมงมาน้ำกันบ่
มาน้ำกัน
เออมาจากเพิ่นมาจากประเทศใดครับ
สหรัฐลูก
อ๋อเมื่อกี้พี่น้องเฮาเขาเนี่ยทั้งน้ำหูน้ำตาให้ขนลุกน้ำกัน
ภาคอังกฤษบ่
ฮะ
มีภาคภาษาอังกฤษบ่
มีมีศัพท์เขาเอ่นว่ามีศัพท์
อ๋อมีศัพท์
เอ้น้องน้องครับมีมีซับเป็นภาษาต่างประเทศบ่
มีบ่ลูกมีอยู่ได้ละเห็นอยู่ได้
อ๋อมีเยอะบ่ครับมีมีมีครับจากสหรัฐครับ
คนที่สิแม่นเขาจังมือแล้วลูก
เพิ่งเข้าวันนี้เลยครับ
เหลือ
ตอนตอนสิบเอ็ดโมงเนี่ยวันเสาร์แต่ตอนนี้คนกำลังละ
มันเป็นหนังหนังภาคอีสานหรือหนังหนังอะไรเกี่ยวกับภาคอีสาน
ภาคอีสานเฮาครับ
พูดภาษาภาษา
อันนี้ก็เบิ่งค่ายอ้อป่ะครับโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เอฟ ซี ค่ายอ้อเฮามาจากไส
อะไร
มหาสารคามอันนี้เพิ่นมาจากสหรัฐพุ่นนี่นี่แม่แม่เป็นคนอำเภอใดจังหวัดใดเฮา
แม่อยู่ในเชียงลูก
ฮะ
แม่
น่าเชื่อ
ในเชียงจ้า
ขอบคุณมากนะครับโอเคนี่ป้าเพิ่นไปซื้อแล้ว
ถึงย้ำไหน
ออกไปทางหุ่นกันครับขึ้นแล้วครับเข้าไปทางนั้นเลยก็ได้ครับ
ถึงไป
ครับ มาดูคายอ้อเหรอครับ
คายอ้อครับ
ดูคายอ้อค่ะ
สุดยอดเลย
โอเค
คิดว่าคงจะดีหนังเกี่ยวกับภาคอีสานใช่ไหม
ได้ได้ได้
เขาบอกว่าดีๆ แต่เราต้องดูด้วยตาเองอ่า
โอเค ครับ
ติปปากวาบนทอตาเห็น
ไอ้นั่ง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 รอตรงนี้ก็ได้นะครับ
ยังไงเขาเข้าไปทางไหน
ท่านคือนี่แหละครับบ่ายโมงสิบบ่ายโมงสิบเด้อกี่แต่กี่นาทีแล้วนั่งนี้ก็ได้นะครับนั่งเข้าไปนั่งได้ไหมครับนั่งได้ไหมครับเออนั่งนั่นแหละครับคนแน่นแล้วครับบรรยากาศอืมเบิ่งเพิ่นต่อบัตรซื้ออีกห้านาทีครับคายอ้อนะครับมีแต่คายอ้อด้วยนี่
เวลาขึ้นรถน่ะเขาขึ้นเส้นใช่ไหม
ตรงนั้นครับยื่นบัตรตรงนั้น
แล้วก็ลงทางนี้
ครับอันนี้มีแต่คายอ้อ คายอ้อบ่ครับ เออคายอ้อคายอ้อเอาคายอ้อ มาจากไสครับเนี่ย สารคามเฮานี่บ่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ได้แล้วได้แล้วคนละครับเฮา บ่ายโมงสิบ คน คนดูตัวเองเท่าไหร่แล้ว คนดูตัวเองเท่าไหร่แล้ว พันหนึ่งแล้วเนี่ย พันแล้วพันแล้ว อันนี้หลังบ้านพันแล้ว ไออันนี้ในหลังบ้านพี่พันแล้ว บ่เป็นหยังครับมันมันเป็นเป็นนิสัยที่เราต้องดูแล อ่าคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์ รอบ รอบรอบของของเฮ้าเขานี่จะเยอะเพราะว่าเมื่อเช้านี่สิบเอ็ดโมงรอบแรกเขาเจ้าสิขั้นได้ตื่น
สอคนคือหลาย
คนหลาย
คนไหนมันมาแต่ใด
แต่รอบนี้หลาย แต่ทุ่มหนึ่งเต็มแล้ว รอบทุ่มหนึ่งเขาจองเต็มแล้ว แม่นครับจองออนไลน์เพราะว่าเขาจะเลิกงาน แต่เห็นเขาแชร์กันอยู่ทั้งกรุงเทพทั้งยังต่อแถวยาวเลย สวัสดีครับดูเรื่องอะไรครับ คายอ้ออีกแล้วพี่น้องเอาขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
จะไปกับปอมแปมไหม ไปไป โอเค ไปเป็นเพื่อนหน่อย เดี๋ยวบัตรเราอยู่ในบัตรเบียร์
บัตรอยู่กับเบียร์
ให้เขาเข้าไปก่อนแล้วก็เข้า
หก หกบัตรเราเข้าสุดท้ายเราเจ็บบรรยากาศส่งส่งเขาเจ้าเข้าหมดเราก็
ถ่ายออก
ของเขาเขาถ่ายก็ได้ดอกให้ เขาถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศเราเข้าท้ายๆก็ได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยต่อแถวแล้ว เอาเอาบ่ได้เฝ้าศาสตร์เท่านี้แล้ว อาจารย์บ้านมาแม่คุณเหรอ นอนไปแล้ว เดือดตึงครับ
ตอนแรกก็ว่าหลาย
โอ้ต่อแถวกันครับต่อแถวกันครับ แล้วครับ คายอ้อ
ไทยคอมเพล็กซ์อันนี้รอบสองรอบรองนี่แหละรอบรอง
รอบสองรอบสองครับ
ไลฟ์ปะครับ
หลายครับหลาย นี่มวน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 เด้อมวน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 คายอ้อคายอ้อเดี๋ยวเขาออกมาเรามาคุยกัน เปิดใจ
อันนี้บอกเรือที่มาให้เพื่อนน่ะบอก
คนกรุงเทพ
เพิ่นไป
พ่อโจอุ๋งอิ๋งอยู่นู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไป
เออเดี๋ยววันสิมาบ้านอยู่ดอก ครับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เขาว่ายี่สิบสองจะมานี่ไม่ใช่เหรอมายัง
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ดูกันนะยี่สิบสองยังมานี่
เห็นเขาว่า
อ๋อ
ยังบ่มั่นใจ
เพิ่นต้องมาละโรงหนังอยู่บ้านเพิ่นเนาะสารคามบ้านเฮาโอ้ต่อแถวยาวเลยครับอ่ะสุดท้ายแล้วศิลปินคายอ้อนะครับ ค่อยเข้าสุดท้ายนะครับ ศิลปินนะครับ
ศิลปิน
ดารา
บอกเขาไปกันนั่งมองเจ้าของคือเก่าเสียดอกแม่นบ่แม่นบ่บ่แม่นคือรถเมล์ตะกี้เด้
เด้
สื่อสารไปแล้วไหม
ชิดเนี่ย <laughs> บ่ล่ะ
มาเลยครับมาเลย
แต่สิไปนั่งนานหน้าจอรถ
อันนี้อยู่อยู่อยู่ไทยมูรู้อยู่นะ
นะ
นามูเลยดิ
เนี่ย
บ่ล่ะ
อยู่ไสละบัตรเฮา
อยู่กับพี่เบียร์
เออเบียร์เบิ่งลำดับไกลตัวนี่ว่าอยู่แถวใดนี่
ให้ดูลำดับ
แถวจีถ้าจำไม่ผิดอยู่แถวจีถ้าจำไม่ผิดน่าจะจีหรือเปล่าจีจีไหม
อยู่แถว
ตั้งรู้บางนั้นหนูไปสักที
จีหรือเปล่ามันมีทางยางทางยางมันใหญ่อ่าเห็นปะทางยางมันใหญ่จีนะ
บ่
อันนี้คือคนที่ดูหนังคายอ้อใช่ไหม
แม่นครับรอบ
ตื่นเต้นกว่าหมู่แล้วบ่เคยเบิ่งจักเทื่อ
บ่
บ่เคยเข้าโรงหนังจักเทื่อ
รอบนี้ล่ะ
ไฟไฟคือเด็ด
เอาพี่น้องเดี๋ยวเจอกันนะครับ หนังเบิ่งหนังแล้วสิเป็นจั่งใดจังมาเบิ่งมาคุยกันนะครับ หลังจากดูหนังเสร็จนะครับครับเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ